ผู้มีเกียรติ ทั้งน้องๆแล้วก็เพื่อนๆแล้วก็ ทุกคนที่นี่ นับว่าเป็นบุคลากรที่ มีคุณค่ายิ่งของสังคมไทยของประเทศไทย ทำไมหลวงตาต้องมาอยู่ตรงนี้ด้วย คนคงสงสัย เพราะอะไร ถ้าจะถามว่า ผู้ป่วยมะเร็งในประเทศไทยเนี่ย มันมีมากขนาดไหน ตายขนาดไหน ก็ต้องบอกว่าตายเป็นที่หนึ่งของประเทศไทย มากกว่าหัวใจมากกว่าอุบัติเหตุ ไอ้นี่แหละคือทำให้หลวงตาต้องมา ช่วยเหลือสังคมบริการสังคม ด้วยการรักษา มะเร็ง ให้กับผู้ป่วยทั่วประเทศทั้งในประเทศและต่างประเทศ เป็นเวลา สิบเจ็ด ปีมาแล้ว คนป่วยมากกว่า หกพันสามร้อย เคส และทุกเคสที่ไม่รักษาฟรีหมด นะ ไม่คิดตังค์สักบาทเดียวหลวงตาจ่ายเองหมด ร่วมสองร้อยล้านนะ ไม่ได้ทำเพื่อรางวัลแต่ทำเพื่อมนุษยชาติ ทำเพื่อประชาชน ทำเพื่อแผ่นดินไทย ทำเพื่อตอบแทนพระคุณของในหลวง นะ ทำไมเราต้องตอบแทนคุณแผ่นดิน เหมือนกับที่ท่านทั้งหลายกำลังทำอยู่เดี๋ยวนี้ คณะวิศวะก็ตามโรงเรียนชลประทานก็ตาม เป็นผู้มีพระคุณกับหลวงตา มหาวิทยาลัยเกษตรหลวงตาจำได้ว่า หลวงตาขี่จักรยาน ในเกษตรเนี่ยจนจักรยานมันพัง พอจบมากูก็ทิ้งมันเลยไม่ต้องเก็บมันเพราะมันเหลือแต่ซาก เดี๋ยวนี้มันยังขี่อยู่เปล่าไม่รู้จักรยาน ตอบหน่อยดิน้องๆนะก็หวังว่าทุกท่านคงมีแรงกำลังใจ พลังอันยิ่งใหญ่ที่จะทำความดีให้กับแผ่นดินตลอดไป แล้วก็ไปช่วยเหลือหลวงตาด้วย เพราะหลวงตาสร้างโรงพยาบาลเพื่อรักษามะเร็งโดยเฉพาะ ตอนนี้คนไข้มะเร็ง รออยู่ที่ประตูวัดเนี่ยร้อยกว่าเคส เป็นมะเร็งจากในและนอกประเทศซึ่งติดต่อมาในแผ่นดิน ตายแล้วต้องให้มีสิ่งที่ดีๆจารึกไว้ เหมือนกับคณะวิศวะ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่พวกท่านกำลังดำเนินอยู่เดี๋ยวนี้ ที่หลวงตาเสียงแห้งเพราะว่าหลวงตารักษามะเร็งจนเข้าโรงพยาบาล ไอซียูไปหลายรอบแล้ว นะ แล้วกันชิดที่วันนี้ได้รับรางวัลเนี่ยมันเป็นคนผลิตยา ไปทำสเปรย์ไดที่กันชิดนี่แหละนะ เข้าใจยัง นะกันชิดนี่ก็ใจบุญ นะแล้วคณะบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติสกลนครเนี่ยเดี๋ยวหลังไมค์พบกันหน่อย ไม่เคยเจอหน้ามันเลย นะวันนี้ต้องคุยกันหน่อยเข้าใจยัง นะก็หวังว่าความสุขของท่านพี่น้องทั้งหลายในวันนี้ จะจารึกไว้ในหัวใจของพวกเราทุกคนตลอดกาลนานเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดินไทย เพื่อตอบแทนพระคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า ท่านทรง มีพระปรีชาสามารถในด้านชลประทาน และด้านอื่นๆอีกมากมาย โอเคตอนนี้นะอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ
สาธุครับ
นึกเศร้าเหงาใจ อยากเจอใครไม่ได้พบผ่าน ยังบรรเทาเพราะเรารักบ้าน แดนดงตาลนี้ถิ่นสำคัญ สร้างรู้สร้างรักรมสวง ดุจดวงสุรีสร้างชีวัน ถิ่นนี้ของเราเปรียบสวรรค์ จวบถึงวันสำคัญไปฝันเอ่ย